ไปเข้าป่าแล้วก็ หนีผู้คนนู่นหนีอะไรแล้วก็อยากไปเข้าไปอยู่ในถ้ำ ไม่เข้าไปเกี่ยวกับต้นไม้อยู่ในถ้ำเลยไม่มีต้นไม้มา แล้วยังหลับตาอีก <laughs> เข้าไปในถ้ำยังหลับตาอีกนะจะวิเวกปลีกวิเวกอ่ะปลีกวิเวกอ่ะ นะ ไม่ไม่รับรู้อะไรเลยนะเราไม่ต้องรับรู้เป็นความสงัด นี่เรียกว่าสงัด ไม่ใช่สงบ อ่ามันเป็นความสงัดจากวัตถุภายนอก ความสงัดคือวิเวกความสงบคือปัสสัทธิ พยัญชนะบาลีทั้งคู่ ความสงัดคือวิเวก ความสงบคือปัสสัทธิ สองคำนี้ ก็เป็นสองเทวะเป็นคำสองคำที่จะต้องแยกแยะศึกษากันให้สุขุมประณีตอย่างที่สุด เพราะเป็นภาวะสองที่มีความลึกซึ้งหมุนรอบเชิงซ้อน ภาษาบาลีว่าคัมภีราวภาโซ มีสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนลึกซึ้ง มีนัยยะละเอียดลึกล้ำสุดๆวิเวก จะเน้นไปใน รอบกว้างวิเวกจะเน้นไปในรอบกว้างออกไปทางภายนอกวิเวกเป็นรอบกว้างเน้นออกไปทางภายนอก นะ ไปป่าเขาถ้ำ ไปนั่นแหละก็หนีออกจากสังคมมนุษยชาติหนีไปเหมือนพวกเชนเงี้ย หนีไปอยู่ป่าลึกเลย อ่า สู่ความเขาจะหนีจาก การ เป็นสังคมหนีไปจากความสู่ความเป็นสังคมไม่เจริญของมนุษย์ ไปสู่ความไม่เจริญของมนุษย์คือเข้าป่าเข้าเป็นเถื่อน มนุษย์ป่าเถื่อนมนุษย์ ผีตองเหลืองอะไรไปโน่นเลย นะ ยิ่งเข้าไปหาความเงียบ ความนิ่งแบบพาซื่อ ไม่มีความสลับซับซ้อนรู้ง่าย ไอ้อย่างนั้นมันใจง่ายตื้นๆมันระนาบเดียวนี้ไม่เกี่ยวข้องไม่สัมผัสไม่อะไรเลย มันก็ตื้นๆซึ่งเป็นแนวระนาบ ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ส่วนปัสสัทธินั้น เน้นเน้นมาสู่ความลึกล้ำ เข้าหาจุดศูนย์กลางภายในจิต มีประสิทธิภาพของจิตธาตุ น่ามีประสิทธิภาพของจิตธาตุ เมื่อกี้อันโน้น อะไรเป็นอะไรธาตุอะวิเวก
ไม่พูดถึงครับ
อะ
ยังไม่ได้พูดถึงเลยครับ
ไม่ได้พูดถึงเลยอันนี้ไม่อ้าวมีสิทธิภาพของจิตธาตุยิ่งไวเร็ว จิตธาตุนะยิ่งไวยิ่งเร็วไม่ใช่ยิ่งนิ่งยิ่งแน่ยิ่งแข็งยิ่งทื่อไม่ใช่ ยิ่งไวเร็ว ไวเร็วยังซ้อนสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน ยิ่งไวยิ่งเร็วยิ่งนิ่ง แบบหมุนรอบเชิงซ้อน เนี่ย ยิ่งไวยิ่งเร็ว ยิ่งนิ่งแต่ไวอ่ะนิ่งไวเร็วโอ้โห ไหวพริบปั๊บเจ็มช็อตรอดยอดเลยแต่นิ่ง มันมีสภาพหนึ่งในสอง ที่ลึกซึ้ง นะ เรียกว่าเป็นสุดยอดปฏินิสขะหรือว่าคัมภีราวภาโซ เช่น ขยายความกายวิเวกกับกายปัสสัทธิ วิเวกกับปัสสัทธิ เมื่อกี้ก็ กล่าวแล้วก็ลืมไปว่าคำใดคือวิเวกวิเวกคือกับปัสสัทธิ กายวิเวกกับกายปัสสัทธิ เป็นต้น นะ มันจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญลึกล้ำ สลับซับซ้อนที่มีทิศไปคนละทิศ เป็นต้นว่า ฌานแบบพุทธ นั่นน่ะลึกซึ้งมาก จะไม่หมายเอาแค่กรรมกริยาตื้นๆแค่หลับตา ฌานของพุทธไม่จะเอาแค่ตื้นๆหลับแค่หลับตา ปฏิบัติเข้าไปแล้วจึงจะเป็นฌาน ซึ่งเป็นฌานที่มีฤทธิ์เก่ง ก็แค่ พบภายในจิต เข้าไปเก่งอยู่ในภพภายในจิตเท่านั้น ภายนอกจิตไม่ได้ฝึกฝน ไม่มีความสามารถทำได้จริงเลยไม่ได้ออกมาฝึกฝนอะไรทางภายนอก ฝึกแต่จิตภายใน แต่ฌานของพุทธ จะมีได้ในคนปกติ ฌานของพุทธมีได้ในคนปกติลืมตาตรงๆจึงมีความสงบเรียกว่าปัสสัทธิ ที่มีประสิทธิภาพเป็นคุณวิเศษยิ่งกว่าฌานหลับตา แบบที่มีได้ หลับตาเขานั้นแบบที่มีได้แค่กว้างลึกก็อยู่ในภพ ขณะหลับตา จะกว้างจะลึกจะใหญ่จะวิเศษยังไงก็แค่อยู่ในหลับตา เพราะอันนั้นหลับตานั้นเพราะฌานลืมตาฝึกฝนอบรมประสิทธิภาพครบภายนอก และภายในมีทั้งภายนอกทั้งภายใน มีสัมผัสพร้อม จนชำนาญเชี่ยวชาญจริงๆ นะ เพราะฉะนั้นฌานหลับตาอย่างเก่งจึงได้แค่วิเวกสาม คือแค่สงัด ฌานหลับตานี่ได้แค่วิเวกสามคือสงัด แต่ฌานลืมตานั้นมีได้เป็นได้ทั้งวิเวกสามและได้ทั้งปัสสัทธิบริบูรณ์ บริบูรณ์นี่คือ หา ประมาณไม่ได้ นะ ได้ทั้งลืมตา นะบริบูรณ์คือสงบแท้ นี่เป็นความสงบไม่ใช่สงัดเท่านั้น เพราะ กิเลสตายจากจิตจริงนี่สงบตรงนี้ที่ ตัวที่ชี้ชัดก็คือเพราะกิเลสมันสงบจริงๆ ไม่ใช่แค่สงัดด้วยนะ ดีไม่ดีก็คือเรียกว่ามันกิเลสมันตายเลยไม่ใช่สงบเท่านั้น นะ กิเลสตายด้วยการแยกธาตุนี่อธิบายขยายความอีกกิเลสตายด้วยการแยกธาตุที่เป็นจิตนิยามออกได้ แล้วก็จัดการทำให้สิ้นสิ้นสภาพจากการเป็นพลังงานขั้นจิต แยกสภาพจากการขั้นจิตมาเป็นอุตุเป็นต้น หรือเป็นพีชะ เพื่อรับ อาศัยอยู่เท่านั้น แต่ไม่มีเวทนาแล้วแต่มีสัญญาสังขารเป็นแค่พืช อย่างนี้เป็นต้น นะนี่ก็อธิบายแถม นะเป็นจิตนิยามออกได้แล้วจัดการทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นพลังงาน ขั้นจิตให้เหลือแต่แค่พลังงานขั้นพืช บ้าง ให้หมดไปเป็นพลังงานอุตุ บ้าง นี่ทำได้อันไหนเราต้องการให้เป็นอุตุ อย่างเช่นเรา ที่เรายังไปปรุงไปแต่งไปวุ่นวายอยู่กับอบายมุข เราก็โอ้โหไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นจิตที่เราทำได้เลยหมดเลยเกิดปัญญาอันยิ่ง อบายมุขไม่เอาไม่ เห็นอยู่ในโลกเขาก็มีของเขาปรุงแต่งกันจัดจ้านอยู่เราก็เออ น่าสงสารเนาะ เราไม่เข้าไปพยายามที่จะเข้าไปหาทางเกี่ยวข้องเลย ถ้าเขายิ่งจัดจ้านเรายิ่งโอ้โหต้องหลบไกลให้ห่างเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราเขา หาว่าเราไปเป็นส่วนกีดขวางเขาอีกทั้งที่เราต้องกีดขวางเขาแน่ ใช่ไหมเพราะว่าเรามันคนละขั้วกับที่ความเข้าใจของเขา มันก็จะเป็นภัยต่อตนเอง เพราะจึงบอกว่าถ้าหลีกช้างหลีกม้าที่มันดุดุมันอะไรต้องหลีกให้ไกล นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าท่านสอนอยู่ นะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี่มันทำได้ทั้งพลังงานพืชพลังงานจิตแล้วสามารถใช้พลังงานอุตุธาตุก็ดีพีชธาตุก็ดี ในจิตตนสำเร็จ ด้วยวสวัตตี ซึ่งวสวัตตีนั่นก็คือ การยังจิตของตนให้เป็นไป เป็นไปในอำนาจได้ ทำจิตของเราเป็นยังไงก็ได้ ให้เป็นอย่างที่เป็นให้เป็นอุตุให้เป็นพืช หรือให้เป็นจิตเต็มที่ เราทำได้หมดจากด้วยกรรมด้วยธรรมะที่เรา มีประสิทธิภาพแข็งแรง อันเป็นคุณวิเศษ นี่เป็นเรื่องสุดยอดจึงเรียกว่าอุตริมนุสธรรม บาลีอุตริธรรมแปลเป็นไทยว่าเป็นคุณวิเศษ นะเป็น ความเก่งที่ยอดเยี่ยม นะเป็นคุณวิเศษสุดยอดของพุทธ ฌานแบบพุทธจึงมีประโยชน์คุณค่ายิ่งกว่าฌานแบบที่ไม่ใช่พุทธ ชนิดที่เทียบกันได้เห็นเห็น ให้รู้ๆกันได้ชนีแล ความมีฌาน คืออาการในจิต ฌานของพุทธนั้นจะปฏิบัติให้เกิดฌานได้ ทุกโอกาส ไม่จำเป็นจะต้องหลีกเร้น ไปสันลีนะหรือปฏิสันลีนะอะไรไปนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องหลีกเร้นไม่ต้องหลับตาไม่ต้องไปไหนฌานเกิดอยู่ ธรรมดาทุกอย่างที่สัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวข้องนั้น นะไม่จำเป็นต้องหลีกเล่นหรือต้องออกไปหาที่สงัดปฏิบัติ นะไม่ต้องเลย ฌานแบบพุทธปฏิบัติได้ทั้งในขณะที่อยู่ในสภาวะของกายวิเวก ทั้งในขณะที่กายไม่วิเวก ดังนี้เป็นต้น นะกายวิเวกคือเอากายนี้หลบไปเข้าไปนี้จากความสัมผัส แต่ของฌานของพุทธนี้ หนีก็ยิ่งง่ายที่ สัมผัสอยู่นี่มันยากกว่าใช่ไหม ถ้าทำความสงบอะ กิเลสเมื่อกวนนี่เกิดเหตุมีเหตุปัจจัยที่จะ หมายความว่าปฏิบัติได้ทั้งขณะที่อยู่ในที่มีสัมผัสรอบตัว ทวารหกเปิดรับสัมผัสอยู่ปกติ ไม่ต้องหนีออกไปหาที่สงัด จึงจะปฏิบัติฌานกันได้ ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย ฌานแบบพุทธจึงเป็นฌานที่ปฏิบัติได้ทุกโอกาสไม่จำเป็นจะต้องไปหาสถานที่วิเวกซึ่งเป็นการหลีกเร้นหรือหนีการกระทบสัมผัสเพราะ ไม่อ่อนแอต่อสัมผัส